สวัสดีครับ Bear to the Future จะพาคุณไปพบกับการแลกเปลี่ยนสิ่งของที่น่าเหลือเชื่อ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเรานะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย หากเราเจอคลิปหนีบกระดาษสีแดงตัวหนึ่งที่ตกอยู่ในบ้าน สิ่งที่เราคงจะทำกับมัน คือเก็บมันขึ้นไปไว้ที่ชั้น รวมไว้กับอุปกรณ์สำนักงาน หรือสำหรับบางคนก็ยังไม่เห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องใช้มัน ก็เก็บทิ้งขยะซะ แต่สำหรับผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ คลายแมคโดนัลล์ นักเขียนชาวแคนาดา เกิดไอเดียสุดเจ๋งกับคลิปหนีบกระดาษสีแดงธรรมดาธรรมดาอันหนึ่ง เขาตั้งใจว่าจะนำคลิปหนีบกระดาษอันนี้ไปแลกให้เป็นบ้านได้หนึ่งหลังในชีวิต ซึ่งแนวคิดสุดแปลกนี้เขาได้แรงบันดาลใจมาจากเกมในวัยเด็กชื่อ Bigger Better ที่มีการไล่แลกของไปเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ของที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น คลายแมคโดนัลล์จึงได้หาของชิ้นเล็กๆในบ้านเพื่อทำโปรเจกต์นี้ และเขาก็ได้พบกับคลิปหนีบกระดาษสีแดง หลังจากนั้นเขาได้สร้างเว็บขึ้นมาเพื่อบอกเรื่องราวของตัวเอง พร้อมกับหาคนที่พร้อมจะแลกสิ่งของที่มีค่ากับเขา ซึ่งปรากฏว่ามีคนสนใจเข้ามาอ่านเรื่องราวของเขาอย่างมากมาย คลายแมคโดนัลล์จึงได้ปฏิบัติการแลกของไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง1ปีให้หลัง เขาก็ได้พิสูจน์ว่าแนวคิดสุดแปลกสุดพิเรนนี้ ที่หลายๆคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เขาทำให้มันเป็นจริงได้แล้ว ด้วยจำนวนการแลกของทั้งหมด 14 ครั้ง ครั้งที่ 1 14 กรกฎาคม 2005 คลิปหนีบกระดาษสีแดงแลกกับปากการูปปลา ของสุภาพสตรีท่านหนึ่งในแวนคูเวอร์ ครั้งที่ 2 ในวันเดียวกันนั่นเอง ปากการูปปลาที่ได้ ถูกแลกกับลูกบิดประตูแกะสลักทำมือ จากชายช่างปั้นหม้อในซีแอตเทิลลูกบิดประตูนั้นถูกแกะสลักเป็นหน้าคนยิ้ม แต่ดูๆแล้วก็แอบหลอนๆเหมือนกันนะครับ ครั้งที่ 3 วันที่ 25 กรกฎาคม 2005 เขาแลกลูกบิดไม้แกะสลักกับเตาปิกนิกพร้อมเชื้อเพลิง อันนี้ไม่รู้ว่าเจ้าของเตาปิกนิกมีความจำเป็นที่ต้องใช้ลูกบิดประตูจริงๆ หรือมีความต้องการจะทิ้งเตาปิกนิกตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็ไม่ทราบได้นะครับ ครั้งที่ 4 25 กันยายน 2005 เตาปิกนิกกับเครื่องปั่นไฟ Honda ครั้งที่ 5 วันที่ 16 พฤศจิกายน 2005 เครื่องปั่นไฟ Honda แลกกับชุดจัดปาร์ตี้ที่มีถังเบียร์และป้ายไฟบัดไวเซอร์ ซึ่งเป็นเบียร์ยี่ห้อดังในอเมริกา ถ้าผมได้มานี่พร้อมจัดปาร์ตี้กันเลยทีเดียวนะครับ ครั้งที่ 6 วันที่ 8 ธันวาคม 2005 ชุดจัดงานปาร์ตี้พร้อมถังเบียร์แลกกับรถสกีหิมะ โดยเจ้าของรถสกีนั้นเป็นตลกชื่อดังชื่อมิเชล แบเรตเขากล่าวไว้ว่าเป็นการแลกที่ถูกช่วงเวลามาก เพราะสิ้นปีใครๆก็อยากได้ชุดปาร์ตี้ไปจัดงานเลี้ยงทั้งนั้นแหละ ครั้งที่ 7 ในสัปดาห์เดียวกัน แลกรถสกีหิมะ กับตั๋วเดินทางไปเที่ยวเมืองยาร์กรัฐบริติชโคลัมเบียจำนวน 2 ที่นั่ง ในข้อนี้นะครับ ผลของการขี้สงสัยก็เลยไปหาว่าบริติชโคลัมเบียเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจ มันมีอะไรที่ทำให้เจ็ตสกีสามารถแลกกับตั๋วท่องเที่ยวจำนวนแค่ 2 ใบนั้นได้ ผลปรากฏว่าต้องตะลึงไปเลย เพราะสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้สวยงามมาก มีทั้งหุบเขา ป่าไม้ เรือกสวนไร่นา ทะเลและหมู่เกาะต่างๆ สวยงามมาก ทำให้หายสงสัยไปเลยทันทีว่า คุ้มแล้วแหละที่แลกกับตั๋ว2ใบมาเที่ยวที่นี่ กับแค่รถสกีหิมะแค่คันเดียว สุดยอดไปเลย การแลกเปลี่ยนครั้งที่ 8 วันที่ 7 มกราคม 2006 ตั๋วเดินทางไปท่องเที่ยวธรรมชาติที่เมืองยาร์กรัฐบริติชโคลัมเบีย ที่ประเทศแคนาดา แลกกับรถตู้คันใหญ่พร้อมใช้งาน พร้อมตั๋วเครื่องบินอีก 2 ใบ แต่ในข้อมูลไม่ได้ระบุนะครับ ว่าตั๋วเครื่องบิน 2 ใบนั้นไปเที่ยวที่ไหน การแลกเปลี่ยนครั้งที่ 9 วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2006 แลกรถตู้และตั๋วเครื่องบิน 2 ใบ กับการทำสัญญาอัดเสียงกับบริษัท Metal Work โอกาสในการเป็นศิลปินมาแล้ว คลายแมคโดนัลล์ การแลกเปลี่ยนครั้งที่ 10 วันที่ 11 เมษายน 2006 สัญญาการอัดเสียงทำอัลบั้มถูกแลกกับจูดี้ เมอรินแกลน นักแต่งเพลงชาวอเมริกัน เสนอที่พักฟรีในเมืองฟินิกซ์รัฐอาริโซนา สหรัฐอเมริกา จำนวน 1 ปีเต็มๆ ไปเที่ยวได้เลย การแลกเปลี่ยนครั้งที่ 11 วันที่ 26 เมษายน 2006 ที่พักดังกล่าวในระยะเวลา 1 ปี ถูกแลกกับการอยู่ด้วยกันในช่วงเวลาบ่ายของอลิส คูเปอร์ ร็อกเกอร์ชื่อดังชาวอเมริกัน เรียกได้ว่า Meet and Greet แบบ Exclusive กันเลยทีเดียว ซึ่งข้อเสนอนี้ก็ไม่ได้มาจากใครอลิส คูเปอร์นั่นแหละ เป็นคนยื่นข้อเสนอนี้เอง การแลกเปลี่ยนครั้งที่ 12 วันที่ 26 พฤษภาคม 2006 สิทธิพิเศษในการ Meet and Greet กับร็อกเกอร์ชื่อดัง ถูกแลกเปลี่ยนกับลูกโลกหิมะจากวงร็อกเกอร์ในตำนานอย่างวงคิส จุดนี้คนที่ติดตามเรื่องราวก็มองแตกกันเป็น 2 ฝ่าย ฝั่งหนึ่งบอกว่าลูกโลกนั้นหายากมาก ถูกจัดทำขึ้นเพียงไม่กี่ใบบนโลกใบนี้ ส่วนผู้คนอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าไม่เห็นจะคุ้มเลย การแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ดูสูญเปล่ามากที่สุด การแลกเปลี่ยนครั้งที่ 13 วันที่ 2 มิถุนายน 2006 ลูกโลกหิมะ จากวงร็อกในตำนานวงคิส สิทธิในการร่วมแสดงหนังเรื่อง Donna on Demand ซึ่งคอบินเบนเซนเป็นผู้กำกับเรื่องนั้น และอีกเหตุผลหลักเลย ที่ตัวเขานั้นเสนอบทหนังให้ เพราะเขาคือหนึ่งในผู้สะสมลูกโลกหิมะตัวยงนั่นเอง ครั้งที่ 14 ครั้งสุดท้าย วันที่ 5 กรกฎาคม 2006 บทแสดงหนังในเรื่อง Donna on Demand ถูกแลกกับบ้านเดี่ยว 2 ชั้น มูลค่า 50,000 ดอลลาร์ หรือเท่ากับ 1.5 ล้านบาท ต้องขอนับถือเลยนะครับ ว่าเขาได้ทำสำเร็จตามจุดมุ่งหมายที่เขาได้ตั้งไว้ จากเรื่องนี้เห็นไหมครับ ว่าความฝันที่เราเคยตั้งไว้ที่เราเคยอยากได้ ถ้าไม่ออกไปทำถ้าไม่ลงมือทำหรือยอมแพ้มันซะก่อน ก็ไม่มีทางสำเร็จ แต่ความสำเร็จก็ไม่ได้มาเคาะประตูอยู่หน้าบ้านนะครับ ตัวเราเองนั่นแหละที่ต้องเป็นคนออกไปค้นหามัน ด้วยตัวเราเอง และนั่นคือทั้งหมดของ EP นี้ พบกันได้ใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ